โดนพี่น้องโดน ใส่งามตัวนี้ แลนแล้วพี่น้อง แลนแล้วโอ้วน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 โอ้ ปนินครับปนิน อันนี้ของ ปนินพี่น้องปนิน โอ้อยู่น้ำลึกนะ ลอยอยู่น้ำลึกครับ โดนพี่น้องโดน ลอยน้ำลึกตีมึง มันลอยอยู่น้ำลึกดี ลอยน้ำลึกบ่โอ้ อามเก้อ ปักนิ้วโอ้ย ใส่งามเลยพี่น้องแดงแป๊ดเลย ลอยอยู่น้ำลึกพี่น้องเนี่ยเห็นล่างๆครับ หันหัวมาครับ โอเคครับพี่น้อง ก็กลับสวัสดีครับพี่น้องมาบอกกับผมครับน้าหนุ่มกบซอกราวครับวันนี้พามายิงปลานิลครับ ได้เพราะใดครับปลานิลขางมอเตอร์เวย์ครับ แดงแป๊ดเลยหันหัวมาให้ ว่าหันหัวมาให้ยิงไงมึงนี่ครับ หากหลังมาหน่อยหนึ่ง หันหัว แต่ก็ได้โตครับพี่น้อง โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มกบซอกกาวเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนั่น ทำด้วยพี่น้อง นี่ขาดเลยนิดเดียวครับถึงนิดเดียว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวให้มามึง บรรยากาศข้างมอเตอร์เวย์เป็นแบบไหนพี่น้องข้างมอเตอร์เวย์เลยครับ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ครับ นะครับถนนเลียบมอเตอร์เวย์ครับนี่ครับไม้ยิงครับ โอเคครับพี่น้อง มามึงกันมานี่ใส่ยักตัว ปนินครับพี่น้องใส่งามอยู่ หันหัวมานะพี่น้องยิ่งยากก็หันหัวมา ก็หันคางครับลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง หันหัวมาครับยิ่งยากครับ โดนนะพี่น้องโดน โอ้เฉียดว่ะ หงายท้องของงางเลย โอ้ยิ่งถึกหัว เฉียดหัว โอ้ ยิ่งเฉียดหัวครับพี่น้องหงายท้องเลยโอ้ตาย โดนพี่น้องโดน ใส่ง่ามตัวนี้ แลนแล้วพี่น้อง แลนแล้วโอ้วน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 โอ้ โอ้ถือหาง เอา โอ้สิ โอ้ โอ้จะดุน เอาจนได้พี่น้อง ใส่งามเลยตัวนี้ โอ้ โอ้ใส่งามใส่งาม ใส่งามเลยตัวนี้ รุดพอดีเลย เปลี่ยนฟังรุดพอดี ใส่ประมาณ4 ขีดเนี่ยนะครับพี่น้องเกือบ5 ขีด โอเคครับตามต่อพี่น้อง โอ้ โอ้โห ดูมันตัวใหญ่แล้ว
ยิงงี้ต้องใช้ลูกดอกยาว ประมาณ30 เองนะ
ตัวเล็กเนี่ย30ตัวน้อย
ดอกยาว
โดน โอ้บดินหน่อยเว้ย <laughs> โดนปะ
โอ้สายพันธุ์ดีจะโดดปลาพอดี สายพันธุ์ ร้อยสายบ่สุดเลยร้อยสายบ่เบิดทุกสาย
โอ้ฝ่าดึงมาแม่ท้ายเลย
แล้วประเด็นเป็นของ สายพันธุ์ไป นี่โดดปลาพอดี ปลาคนเลย โดดปลาพอดีเลย
ปลาขึ้นมาก่อนปลาขึ้นมาก่อนโอ้
โอ้ไข่แตกเป็นห้องเลย ไข่แตก
ทะลุหัว
ร้อยสายบ่สุด ร้อยสายบ่ร้อยบ่ร้อยบ่ทุกสายไม่ร้อยสายเดียวเข้ากลางหัวเลย
โอ้ ยอดครับนาตีครับ โอ้ย
ตอนนี้ห้าเลยครับ
ถึงอีหยังมา
เอาใส่ข้องกระโดดตีกา
โอ้ยเพื่อหลายหมดว่ะ โอ้ยยิงมาถึงพี่น้องเอ้ยอ่อนลีดีว่ะโอ้ย
อะไรเนี่ย
มึงปนินครับมึงปนิน อันนี้ของนาตียิงได้เลยนี่ใส่งามๆเลยนี่ ของผมก็มีอยู่ต้นนี้หน่อย <laughs> โยนนี่แหละ2 ตัว สวยงามโอเคครับ
โดน
ถือว่า
ต่อ
ก็กลับแล้วพี่น้อง มาสวยครับ มา 3-4 โมงได้ครับปลา ก็ได้ เฮ็ดกินอยู่ได้4 ตัวอีก2 ตัวให้นาทีไปครับ ผมก็เอา2 ตัวไปครับพอได้เฮ็ดกินครับพอหลาย วันนี้ก็มายิงอยู่นี่ครับ ของเหยียบมอเตอร์เวย์ครับพี่น้อง เหยียบมอเตอร์เวย์ เอาพอซ้ำหนึ่งครับบ่หลายก็เมื่อแล้ว ก็ฝากไปแนมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันกบเซาะกราวเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง โอเคครับลากันไปได้คลิปนี้ครับเดี๋ยวพอกันที่หน้าครับว่าสิไปยิงปลาหรือตกปลา โอเคครับผม โอเค อย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเจ็บต้นตะไคร้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา ไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย
เก็บต้นตะไคร้ฮะ